สวัสดีค่ะ หมูกรอบน่าสนใจมากเลยเป็นสูตรจากไหนคะ
ได้ค่ะ
หมูกรอบเป็นสูตรจากไหนคะ
ค่ะ จากเมืองจีนค่ะ
คนจีนคือคุณพ่อ
ค่ะ คุณพ่ออากงเขาเป็นคนทำก่อน
อ๋อ
ค่ะ
แล้วทำยังไงคะถึงได้รสชาติออกมามาตรฐานแล้วก็อร่อยเพราะว่าวันนั้นชิมแล้ว
อ๋อวันนั้นชิมแล้วเหรอคะ
<laughs> วันนั้นชิมแล้ว
ก็คืออาป๊าป๊าเขาอยู่ที่ฮ่องกงอะค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้ยังอยู่ไหมคะ
ตอนนี้เขาอยู่เมืองไทยแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ทำยังไงเล่าคร่าวๆนิดนึง
ก็คือหมายถึงว่าคือทำยังไง
ทำยังไง
เราก็คือซื้อมาแล้วก็ต้องเอาไปต้มก่อนแล้วก็เข้าเครื่องอบอีกทีหนึง
ซื้อหมู อ๋อ
ค่ะ
อบที่อุณหภูมิประมาณสักเท่าไหร่คะหรือว่าตู้อบมันจะ
ตู้อบก็คือเป็นมาตรฐานนะคะ
ปกติใช่ไหมคะ
ใช่ปกติอะค่ะ
ต้มนี่ต้มนานไหมคะ
จำนวนว่าเยอะหรือน้อยอะค่ะถ้าจำนวนเยอะมันก็ใช้เวลาหน่อยเป็นชั่วโมงเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ต้องต้ม อ๋อ แล้วก็เอามาอบ
ใช่ค่ะ
อบนานไหมคะ
ก็เข้าเครื่องก็ประมาณ1 ชั่วโมงอะค่ะ
อืมแล้วออกมาจะกรอบอย่างนี้เลย ที่มันเป็นพอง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 อย่างนี้นี่ก็คือ
ก็คือมาจากเครื่องอบอะค่ะ
แล้วมันก็จะกรอบเองเลยโดยธรรมชาติเราต้องมีเทคนิคการเลือกหมูไหมคะ
ต้องค่ะเราต้องคัดมาเลยอะค่ะ เราต้อง
ต้องเลือก
คัดมาเลยอะ
อ๋อหรือว่ามีเจ้าประจำส่งอยู่แล้ว
ค่ะ เออใช่ค่ะก็คือว่าเราต้องสั่งแบบว่าเป็นช่วงสามชั้นโดยเฉพาะ
อ่าสามชั้นโดยเฉพาะใช่ไหมคะ โอเค เคล็ดลับของการทำอยู่ที่ไหนคะ
อยู่
การอบหรือว่า
โรงงานอยู่ที่อ้อมน้อยอะค่ะ
เคล็ดลับการทำ
คือยังไงคะ
หมายถึงว่าทำยังไงถึงให้ได้รสชาติอร่อยแล้วก็
อ๋อ
คงที่อย่างนี้
ก็เราก็คือใช้แบบธรรมชาติมากกว่าไม่ได้ใส่ ชูรสไม่ได้ใส่ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ ก็คืออบ
พอใส่เกลือหน่อย
มีแต่มีเคล็ดไหมคะระหว่างทำนี่ต้องใส่ไอ้ใส่ เกลือนิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมีป่ะ
มีค่ะก็มีเกลือนิดนึงให้มันมีรสชาติหน่อยนึง
อ๋อแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีผงชูรส
ไม่มีค่ะของเราจะไม่มีของชูรส
โอเค
ค่ะ
มีอะไรอยากจะเชิญชิมบ้างคะ <laughs> อร่อยไหมคะ
ค่ะลองชิม
รับรอง
ค่ะ
วันนั้นชิมแล้ว
ค่ะ อันนี้จะแบบว่าไม่ค่อยมีมันนะคะ
อืม อืม
ที่คุณพี่ชิมนี่จะไม่ค่อยมีมันแล้วก็จะอันนี้จะมีติดมันหน่อยอันนี้คือจะเป็นแบบติดมัน
อืม อืมอืม พอแล้วค่ะ <laughs> แต่รสชาติอร่อย
อร่อยนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องน้ำจิ้มเลยเหรอคะ
ค่ะไม่ต้องค่ะเพราะว่าคือปกติเนี่ยของเรามันจะมีรสเค็มอยู่แล้วค่ะมันก็เวลาส่งให้ลูกค้าก็จะไปผักคะน้ามั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
แล้วแต่ลูกค้าอันนี้จะไม่ค่อยมีมันแล้วมันจะมีติดมันด้วย
อืมแล้วกล่องอันนี้จะขายสักเท่าไหร่คะ
ค่ะ60 บาทค่ะขนาดนี้ 60 บาท
อ๋อราคา 60 บาท
ขนาดนี้ก็90ค่ะอันนี้คือ3ลูกค้าสั่งได้ค่ะ
อ๋อ คุณหลินคะ หมูกรอบเนี่ยมีขั้นตอนการทำยังไงคะ ปกติแล้วคุณหลินต้องตื่นกี่โมงคะ
ตี 2อะค่ะ
เหรอคะแล้วมาเตรียมหมูใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ กล่องละ60 บาทค่ะ เอากี่กล่องคะกล่องเดียวนะคะ อ่า สั่งได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
พอตื่นแล้วก็หมูเข้ามาส่งที่บ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องมาส่งที่บ้านเลยค่ะ
แล้วหมูสดเนื้อหมูสดเนี่ยเอามาทำอะไรคะ
ก็ต้องเอามาหมักเกลือก่อนนะคะ
อ๋อหมักเกลือหนึ่งคืน
หนึ่งคืนค่ะแล้วก็กลางวันก็ถ้ามีแดดก็ต้องตากแดดก่อน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็หนึ่งคืนนั้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อหมักเกลือแล้วก็ไปผึ่งแดด
ใช่
เสร็จแล้ว เอามาต้มถูกไหมฮะ
ต้องเอาไปต้มก่อนแล้วก็ค่อยเอามาตากแดด
อ๋อต้มตากแดดแล้วก็
ใช่ค่ะ
หนึ่งคืน
ใช่
หนึ่งคืนคือ12 ชั่วโมงหรือทั้งกลางวันกลางคืน
กลางวันกลางคืนก็คือว่าช่วงกลางวันเราก็ตากเอาไว้ก่อนแล้วก็ช่วงกลางคืน
ก็กลับไปทำอ๋อทำนี่คือต่อจากตากแดดแล้วทำอะไรฮะ
ใช่ ก็พอต่อจากตากแดดถ้ามันแห้งแล้วอย่างนี้เราก็ลงกระทะทอดเลย
อืมทอดแล้วก็
ทอดเสร็จปุ๊บก็คือว่าจะต้องเข้าเครื่องอบให้มันหนังมันพองอย่างนี้ค่ะ
อ๋อมาทอดแล้วก็เอามาอบ
ใช่ค่ะ ที่หนังพองอย่างนี้ก็คือเพราะว่าเราเข้าเครื่องด้วยอะค่ะ
อบสัก อ๋อ
เข้าเครื่องให้มันหนังมันพองขึ้นมา 60บาทค่ะ
เครื่องคือเครื่องอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็อบสักกี่นาทีคะ
อบก็คือต้องประมาณต้องอยู่ที่จำนวนว่าถ้าจำนวนสักประมาณอย่างขนาดแผ่นอย่างเงี้ย5แผ่นก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่ง อ๋อ
อันนี้คือเรียกว่าเป็นแผ่น
นี่คือประมาณสักกี่กิโลคะ
ในนี้เหรอคะอันนี้ประมาณเกือบ4
อ่า
โล3 โลกว่า4โล
อ๋อก็ครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเยอะกว่านั้นก็จะเยอะอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่มันอยู่ที่จำนวนใช่
เยอะชั่วโมงอีก อืมแล้วแต่ความชำนาญของเราด้วยเราจะกะเอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
จนชำนาญ
ค่ะ
อืมพออบเสร็จแล้วก็มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะบางทีทอดมาจากกระทะเนี่ยนะหนังมันจะไม่พองขนาดนี้อะ
อ๋อพอลงมาแล้วมันก็
เราก็ต้องเอาไปเข้าเครื่องก่อนนะคะ
อืมอืม
ค่ะกล่องละ 60กับ100ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับครับเชิญครับ
ค่ะ
อ๋อไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบไม่เห็น
ค่ะ
แล้วก็อย่างนั้นก็
ค่ะ
เป็นอันเสร็จพิธีก็คือเอาอันนี้ก็เอามาจำหน่ายกัน
ใช่
แล้ว เอาไปส่งด้วยไหมฮะ
ก็ส่งตามโรงเรียนนะคะโรงเรียนอยู่ตรงปทุม อะไรนะ
อ๋อก็มี
ชลบุรี
ส่งด้วยใช่ไหมคะส่งเสร็จก็เอามาขายที่นี่อีก
ใช่ ก็ที่นี่เราจะขายปลีกหน้าร้าน
อ่าฮะ
แต่ถ้าขายส่งก็คือจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นอีกราคาหนึ่ง
อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูพิเศษอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เมนูหมูกรอบนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณหลินสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ